ดวงตำราจีนตามปีนักษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 คนเกิดปีมะโรง ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีมะโรง คนปีมะโรงเป็นมังกรกล้ามใหญ่ทรงพลัง มีบุคลิกสง่าผ่าเผย ไม่ค่อยจะขาดแคลนเพื่อนฝูง ไปไหนมีแต่คนนับหน้าถือตา เพราะคุณคือผู้นำในการแข่งขัน รวมถึงการโต้แย้งแสดงความคิดเห็น คุณเป็นคนมั่นใจและใฝ่รู้ สนุกเมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทาย ด้วยความเป็นคน perfectionist ก็เลยชอบความสมบูรณ์แบบไปด้วย คุณจึงมักจะทนไม่ได้ เมื่อเห็นความไม่เอาไหนของคน คุณเป็นคนใช้จ่ายมือเติบ เหมือนพิมพ์แบงค์ได้เอง แต่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงิน เพราะเป็นนักจัดการที่ดีเยี่ยม คุณเป็นมังกรที่หยิ่งผยอง ชอบทะยานไปข้างหน้า ไม่ค่อยจะยอมฟังใคร แต่แปลกที่ผู้คนรอบข้าง กลับหลงเสน่ห์และชื่นชม คุณเป็นเพื่อนที่ใจกว้าง เป็นพ่อแม่ที่ชอบสนับสนุนและอยู่เคียงข้างลูก มักตั้งความหวังไว้กับลูกสูง ในด้านความรัก คนที่เกิดปีมะโรงไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะเห็นความรักเป็นแค่เกมสนุกสนุก หว่านเสน่ห์ ปลูกต้นรักไปทั่ว ไม่ชอบผูกมัดกับใคร เนื่องจากชาวมะโรงเป็นคนเก่ง จึงสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพ แต่ขออย่าซ้ำซากจำเจ แต่คนที่เกิดปีมะโรงอาจเปลี่ยนงานบ่อย เพราะต้องการหางานที่เหมาะกับตัวเองจริงๆ คนที่เกิดปีมะโรงเป็นคนธาตุดิน ซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะตับ ม้าม กระเพาะอาหาร กล้ามเนื้อ และช่องปาก การรับประทานอาหารที่มีรสหวานแต่พอดีจะถูกโฉลกและเสริมธาตุของคุณ คนเกิดปีมะโรง ธาตุไม้ หรือมังกรสมุทร สำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงในปีพุทธศักราช 2507 อายุ 60 ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตาปีมะโรงรอบอายุ 60 ปี เนื่องจากปีนี้ตรงทับกับปีเกิดของคุณพอดี ประกอบกับปีเกิดของคุณถูกจัดเป็นปีร่วมชงราศีหนึ่งที่จะได้รับผลกระทบจากองค์ไท้สวย เสมือนเป็นการล่วงละเมิดบนศีรษะองค์ไท้สวย อีกทั้งเรือนชะตาผ่านพบกลุ่มดาวอัปมงคลที่โคจรเข้ามาพิฆาตรังควาน ดังนั้นสิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อคุณเป็นอันดับแรก คือปัญหาด้านสุขภาพ ระหว่างโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคตับอักเสบ และปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือด ดังนั้น ปีนี้คุณควรหมั่นสังเกตความผิดปกติในร่างกาย ทั้งควรเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ หากพบสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น จะได้รีบทำการรักษาให้หาย นอกจากนี้คุณควรระวังภัยบาดเจ็บ เลือดตกยางออก จากการลื่นหกล้ม หรือเกิดอุบัติเหตุ ฉะนั้น ปีนี้คุณจึงไม่อาจประมาทต่ออุบัติเหตุ ไม่ว่าขณะทำงานหรือเดินทางสัญจร อันดับต่อมาจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน และปัญหาในครอบครัว จะส่งผลให้หน้าที่การงานและธุรกิจการค้าจะไม่สมหวังบรรลุเป้าหมาย การตัดสินใจดำเนินกิจกรรมต่างๆ ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มาก เพื่อป้องกันความผิดพลาดเสียหาย โชคลาภการเงินจะมีเหตุให้คุณสูญเสียในเรื่องที่ไม่คาดคิด ไม่ควรคาดหวังกับลาภลอย ในครอบครัวจะประสบเหตุขัดแย้งวุ่นวาย อย่างไรก็ดี เนื่องด้วยในระหว่างปี ได้ปรากฏดาวมงคลบุญเชียง โคจรเข้ามาใช้พลังมงคล จะช่วยผ่อนคลายสลายเคราะห์ภัยไปได้ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่ง ตัวเจ้าชะตาเองก็มิควรดำเนินชีวิตโดยประมาท ขาดความระมัดระวัง หรือใช้อารมณ์นำหน้า เนื่องจากเจ้าชะตารอบอายุนี้ ในปีนี้จัดเป็นอีกหนึ่งราศีปีชงที่ได้รับผลกระทบร่วม ช่วงต้นปีคุณจึงควรหาเวลาไปไหว้เทพเจ้าไท้สวยเอีย เพื่อสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง หรือซื้อชุดไหว้ฝากดวงชะตากับองค์เทพไท้สวยประจำปี กับศาลเจ้าไท้เสียงเล่ากุง จังหวัดชลบุรี เพื่อปกป้องคุ้มครองให้เจ้าชะตา แคล้วคลาดปลอดภัย และผ่อนเคราะห์ภัยจากหนักให้เป็นเบา ด้านการงาน รวมถึงธุรกิจการค้าปีนี้ประสบมรสุม คุณจะพบอุปสรรคมากมาย ทั้งต้องระวังเรื่องการใช้คนให้ถูกกับงาน อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าใช้คนไม่เป็นงานไปทำ จะทำให้งานเกิดความเสียหาย การรับงานมิอาจใจร้อน ไม่อาจใจใหญ่ใจโต แต่ควรรับงานภายใต้ความสามารถของตัวเองเป็นสำคัญ เพราะความคาดหวังที่จะพึ่งคนอื่นปีนี้ อาจไม่ได้เป็นดังที่ใจเราต้องการ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานรวมถึงธุรกิจการค้าจะพบปัญหาและอุปสรรคมาก ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ช่วงดังกล่าว ขอให้คุณระวังเรื่องการติดต่อ หรือการสื่อสารกับลูกค้า รวมถึงผู้ที่ต้องทำธุรกิจติดต่อด้วย เพราะหากขาดการสื่อสารที่ชัดเจน ความผิดพลาดเสียหายจะเกิดขึ้นตามหลัง และอาจส่งผลกระทบไปถึงเรื่องอื่นๆ ส่วนการลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ ปีนี้คุณก็ควรตรวจสอบรายละเอียดให้ดี เพื่อป้องกันการมีปัญหาภายหลัง สำหรับด้านการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น หรือการลงทุนในด้านต่างๆ ปีนี้ไม่ได้สดใส คุณยังต้องระวังมิจฉาชีพที่จะเข้ามาชักจูงหว่านล้อม หากคุณหลวมตัวเป็นได้เสียทรัพย์ อย่างไรก็ดี ช่วงเดือนที่การงานและกิจการค้าของคุณจะกลับพลิกฟื้นดีขึ้น ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 11 จีน 6 ธันวาคม ปี 2567 ถึง 4 มกราคม ปี 2568 ด้านโชคลาภ ด้านโชคลาภการเงินปีนี้ค่อนข้างผันผวน เป็นเพราะคุณได้รับผลกระทบจากพลังร่วมชงของปี กระแสเงินสดรับทางตรงปกติ แต่ด้านลาภลอยไม่ดีนัก หากอยากจะลอง คุณต้องพร้อมใจรับกับความเสี่ยงเอาเอง ทั้งควรระวังความผันผวน เปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจทั้งในและนอกประเทศ จะส่งผลกระทบต่อการขาดทุนของกิจการ ทั้งควรระวังทางบัญชีจะเกิดความผิดพลาด หากขาดการติดตามและตรวจสอบอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การเงินมีจุดรั่วไหล รวมถึงจะเกิดรายจ่ายที่คาดไม่ถึง ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ไม่ควรเห็นแก่ความโลภหลงเข้าลงทุนธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่อกฎหมายบ้านเมืองในช่วงเวลาดังกล่าว เพราะมีโอกาสมีคดีตามมาสูง ทั้งห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค และห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกันการเงิน สำหรับเดือนที่โชคลาภการเงินของคุณไหลลื่นคล่องตัวดี ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 11 จีน 6 ธันวาคม ปี 2567 ถึง 4 มกราคม ปี 2568 ด้านครอบครัว ครอบครัวปีนี้ขาดความสงบสุข ต้องระวังผู้น้อยบริวารก่อความเดือดร้อน เป็นเพราะเจ้าชะตาประสบกับพลังร่วมชง ดังนั้นช่วงต้นปี หากคุณได้มีโอกาสไปไหว้สะเดาะเคราะห์ต่อองค์ไท้ส่วย ก็พอจะช่วยคลี่คลายบรรเทาลงได้ อย่างไรคุณต้องเพิ่มความระวัง และเตรียมพร้อมในช่วงเดือนต่อไปนี้ ที่ภายในบ้านจะเกิดปัญหาความวุ่นวายเป็นพิเศษ ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน คุณมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์กับค่ารักษาพยาบาลของตนเอง รวมถึงคนในบ้าน ทั้งต้องระวังมิจฉาชีพหรือโจรขโมยย่องเข้าบ้าน ด้านความรัก ด้านความรักประสบคลื่นลม เป็นเพราะปีนี้ตัวท่านเจ้าชะตาที่ดูจะมีอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายขึ้นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งจะเกิดจากการที่คุณมักจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ ทำให้เกิดเรื่องง่าย ฉะนั้นคุณควรระวังช่วงเดือนต่อไปนี้ ที่จะก่อให้เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง และก่อเป็นความร้าวฉานให้ชีวิตคู่ ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ช่วงดังกล่าวห้ามเข้าไปเป็นมือที่ 3 ระหว่างความสัมพันธ์ของครอบครัวผู้อื่น และหลีกเลี่ยงการเที่ยวตามสถานบันเทิงเริงรมย์ต่างๆ ด้านสุขภาพ ปีนี้สุขภาพร่างกายของเจ้าชะตาไม่สู้ดีนัก เป็นเพราะฐานสุขภาพของคุณในปีนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวร้ายเตียวแคะเข้ารังควานเรือนชะตา คุณจึงควรระวังโรคเก่ากำเริบ โรคเงียบที่จะเข้ามาคุกคาม ทั้งต้องระวังโรคหัวใจ โรคตับ โรคความดันโลหิตสูง และปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนต่อไปนี้ที่คุณต้องหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายมากขึ้น ได้แก่ เดือน 12 จีน 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ควรหมั่นสังเกตความผิดปกติในร่างกาย และคุณควรหมั่นไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ควรจำกัดควบคุมอาหารหวาน มัน เค็ม อย่าเกินพิกัด เพราะอาจก่อให้เกิดโรคติดเชื้อต่างๆซ้ำเติม ขณะออกจากบ้านปีนี้ คุณยังไม่ควรประมาท การใช้รถใช้ถนนก็ควรระวังอุบัติเหตุ ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีมะโรง ได้แก่ 6 3 7 5 1 9 4 0 8 วัตถุมงคลประจำปีมะโรง ได้แก่ พระสังกัจจายประธานทรัพย์ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู